น้องได้ของเล่นมานะคะ น้องกำลังหาของเล่นอยู่ อยู่ไหนน้อง นี่อยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่ามาดูเร็ว จะได้ไม่ต้องถอดรองเท้า อันนี้คือชุดพร้อมเล่นแล้ว ใส่แว่นตาใส่หมวกใส่รองเท้าอ่ะลงมาเร็ว มาดูตรงนี้แม่ว่าแม่เห็นอยู่แถวนี้แหละนี่ ของเล่นน้องสีอะไร
สีฟ้า
ตอนน้องถือมาน้องเอาไว้ไหน
อยู่ในบ้านเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในบ้าน นี่มาดูตรงนี้แม่ว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ลองดูในกระจกสิ เห็นยัง
ไม่เห็น
<laughs> อ่ะถอดแว่นก่อน อาจจะมองไม่เห็น อ่ะอ่ะดูกระจกสิ กล้อง เห็นไหม อยู่ไหนสีฟ้า
แม่
<laughs> ตัวเองเอาไว้เองแล้วก็ลืม น้องเนี่ย
มา
มา
แม่ใหม่ก็ แล้วก็แม่ใหม่ไม่เก็บหรอแม่ไหน แม่ใหม่ค่ะเราแม่ใหม่ต้องเก็บเลย
โอเคค่ะ มา ลองดู อู้แสบตาเลยอะมานะ อู้ <laughs> ทำไมไปไกลจังเลย
มัน มัน ราคามันเท่าไหร่
อืม ใช่ แล้วก็ได้ไปเช็คราคาที่เครื่องเนาะ
แม่ใหม่นึกว่ามันอยู่ตรงนั้นที่เขา ว่าแม่ใหม่นึกว่ามันมีอันเดียวแต่มันมีสองอัน
ใช่ มันมีทางซ้ายกับทางขวา มา โยนมา หุย <laughs> เกือบค่ะ เก่งมาก มา เตรียมตัวนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้
แม่ใหม่ทำไมต้องวิ่งเร็ว
<laughs> แม่วิ่งตามไม่ทัน นี้เราก็ไปเล่นอยู่กลางแดดนะคะ ทำไมเราไม่มาเข้าร่มเนาะ มา เดี๋ยวตอนนี้เราย้ายที่แล้ว พร้อมไหม ฮึบ รับ <laughs> มีรถมาอีกเหรอคะ
ไม่ลองดูเฉยๆได้
อ๋อ
ไปไกลแล้วเหรอแค่นั้น
โอเค หนึ่ง สอง สาม อุ้ย เก่งมาก <laughs>
มันโดนนิ้วแป๊บเดียวมันก็เลยโดนมันโดนนิ้วเนี่ยเราไม่
เจ็บไหม โอเค เย้ <laughs> แม่รับได้เหมือนกัน เย้ เราเริ่มเล่นเป็นแล้วเนาะ ตอนแรกเราเล่นไม่เป็น ดูท่านะ ดูท่า <laughs> เอ้า เย้ เก่งมาก น้องทั้งหลบทั้งหยิบได้อะ ไม่น่าเชื่อ น้องกลัวโดนหัวใช่ไหม
ใช่น้องก็เลย
<laughs>
เอามาเลย
เมื่อกี้โดนหัวไปรอบนึงใช่ไหม เออ เก่งมาก
น้ำไม่โดนหัวเลย
หืม อ๋อ โดนหมวกใช่ไหมเมื่อกี้